เอาขับรถอะไรมานี่ <laughs> เออครับ
ซื้ออาร์ม
ซื้ออาร์มนี่อาร์มทรงอะไร
ทรงเชง
อ๋อ เด็ด ไม่พร้อม ใช่นี่ไหม อ๋อ แล้วนี่ใส่คันนี้บ่ ฮะ อันนี้ไปขโมยพ่วงใครมา <laughs> ฮะ ของใครนะ โอ้ยายไม่ด่านี่ พวกเองซิ่งเดี๋ยวพังของแกอ่ะ เอออ่ะ ครับผม โอ้ยมันเอารถมาแบบซิ่งเลยว่ะเป็นทีมเลยว่ะ เฮ้ยใส่เกียร์ถอยด้วย <laughs> เออแน่นอนเว้ยพวกนี้ เฮ้ยยกล้อโชว์หน่อยสิยกล้อพ่วง <laughs>
ตาอีน่ะพ่อแกน่ะเป็นลูกคนสุดท้อง
สนมกัน
ในพี่น้องตาอีนี่เนี่ย ยังดูเลยเนี่ย